ต่อไปก็จะมาพูดถึงตัว Violin นะครับ เราจะ จับ Violin อย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องขึ้นต้นที่สำคัญมากนะครับว่า <coughs> การที่จะวาง Violin ลงไปบนร่างกายของเราเนี่ยเราจะทำด้วยวิธีการอย่างไร อย่างแรกที่ต้องรู้ก็คือว่า ส่วนตัว body ตัวเครื่อง Violin เนี่ยนะฮะ <coughs> จะวางอยู่บนกระดูก ไหปลาร้าชิ้นนี้นะครับคือไม่ว่าจะใช้ที่รองหรือไม่ใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ Violin จะวางอยู่บนกระดูกชิ้นนี้นะไม่ได้วางบนไหล่หรือไม่ได้วางบนอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ อยู่บนนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่ควรจะ เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยประมาณ ทแยง 45 องศาคือ Violin จะไม่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะไม่อยู่ด้านข้างแบบนี้อยู่โดยประมาณนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็สามารถขยับได้นะครับ ครับทีนี้ถ้าเรามองจากด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เรามีช่องว่างระหว่าง คางหรือว่าหน้าศีรษะของเราเนี่ยฮะกับตัว Violin ช่องว่างระหว่าง ไหล่ของเรากับ Violin มันมีโดยธรรมชาติงั้นนี่ขึ้นอยู่กับว่าไหล่เราจะ ลาดองศาแค่ไหนหรือว่าคอเรายาวแค่ไหนคราวนี้ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะครับงั้นเราลองดูว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ที่รองไหล่ที่เป็นหมอนที่เป่าลมได้สามารถเพิ่มลมตามที่ต้องการได้ก็แค่ให้มารองตรงนี้ นิดหน่อยพอให้มีอะไรมาคอยรองรับตรงนี้แต่จะขอ พูดเรื่องที่รองไหล่นิดนึงว่า เราไม่ควรจะ ยกไหล่ตลอดเวลาจริงไหมครับงั้นถ้าเกิดว่าสรีระของเราเนี่ยมันอยู่ในท่าที่ยกแบบนี้ตลอดเวลาเราก็จะมีปัญหาในเรื่องกล้ามเนื้อส่วนนี้ในอนาคตอันใกล้ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากฉะนั้นการเล่น Violin ที่ดีเนี่ย มันควรจะรู้ว่าเวลาไหนที่จะต้องยกบ้างคือจะบอกว่าไม่ยกเลยก็ไม่ได้เวลาไหนที่ควรจะผ่อนบ้างตรงนี้ก็เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องหนีบ Violin แบบนี้ตลอดเวลาเพราะงั้นคอเราศีรษะของเราก็จะมีความตึงในกล้ามเนื้อส่วนนี้ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างยิ่งว่าต้องมีความสบายนะ Violin จะต้องฟรีจะต้องมีพื้นที่ที่สามารถขยับได้โดยธรรมชาติพื้นที่ตรงนี้ ไม่แปลกที่จะมีช่องว่างตรงนี้ก็ไม่แปลกที่จะมีช่องว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้ที่รองไหล่แบบนี้ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องระวังให้ดีว่าที่รองไหล่เนี่ยสร้างออกมาเพื่ออะไรนะครับ ความคิดของคนที่ประดิษฐ์สิ่งเหล่านี้ก็คือว่าจะพยายามจะมาเติมช่องตรงนี้ให้เต็มใช่ไหมฮะไม่เป็นความคิดที่ความจริงเป็นความคิดที่ไม่เลวที่ว่าจะมีอะไรมาช่วยเติมส่วนนี้ให้เต็มนะครับ แต่อันตรายของการใช้ที่รองไหล่แบบนี้ทุกคนต้องระวังให้ดีว่า ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ถ้าเกิดเรายกไหล่ขึ้นไปหนีบ เราก็ยังมีอาการนี้อยู่ดีนะฮะคือจะว่าจะมี หรือจะไม่มีมันก็ไม่ต่างกันถ้าเราไม่ดูแล ไหล่ซ้ายของเราให้ดีงั้นถ้าเกิดใช้ที่รองไหล่แบบนี้ แล้วยก มีความเกร็งตึงของกล้ามเนื้อส่วนนี้หนีบไวโอลินตลอดเวลาแบบนี้เราก็จะมีการเล่นไวโอลินที่เครียดที่แข็งเกร็งอยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะใช้ที่รองไหล่แบบไหนหรือจะไม่ใช้หรือจะทำอะไรซึ่งเดี๋ยวตอนจบของ สื่อการสอนอันนี้ผมจะ แสดงให้ดูว่าเราสามารถสร้างที่รองไหล่ shoulder rest ด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่ใช้เงินไม่ถึง10 บาทเนี่ยนะครับว่าจะทำอย่างไรจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อที่รองไหล่ราคาแพงแบบนี้นะฮะ ช่องว่าง ของศีรษะกับไวโอลินกับตัวไวโอลินมีได้โดยที่ไม่ เป็นเรื่องผิดอะไรช่องว่างของไหล่มีได้เราต้องรู้เมื่อไหร่ เราจะ พักหรือเราจะหนีบไวโอลินนิดหน่อยนะครับ อุปกรณ์เสริมที่รองคางนี่ฮะที่เรียกว่า chin rest เนี่ยนะครับมันก็มีหลายแบบมันขึ้นอยู่กับว่าคราวนี้ต้องใช้เวลาค้นหาว่าตัวเองถนัดอะไรแบบไหนนะฮะ chin rest อันนี้ก็เป็นค่อนมาทางด้านข้าง แล้วก็ข้ามหางปลาเข้าไปอยู่ตรงกลางนิดหนึ่งซึ่งเป็น chin rest ที่ผมใช้โดยปกตินะครับหรือว่าจะเป็น chin rest แบบนี้เลย ซึ่งค่อนข้างจะไปอยู่ตรงกลางอันนี้ไวโอลินมันก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งมันก็จะขยับ แทนที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้คราวนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลว่า จะถนัดตรงไหนหรือ chin rest ที่เป็นอยู่ด้านข้างเลยก็มีฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่อง อุปกรณ์เสริมที่ทุกคน จะต้องลองค้นหาดูนะครับ ว่าตัวเองถนัดที่จะจับไวโอลินตำแหน่งอยู่ตรงไหนแต่โดยพื้นฐานโดยรวม จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ